สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมสายคนโก้นะครับ มารอบสองครับ รอบแรกก็โอ้ได้หน่อไม้หน่อเดียว มันเน่าเมื่อครับไม่รู้เป็นไรครับนี่ปลาหน่อไม้ ข้างหลังผมนี่ครับ คราวนี้เอารถซาเล้งมาครับเนี่ย นายสองรถซาเล้งด้วยครับมือกล่องเออนะครับเอารถซาเล้งมาครับเตรียมลันเตรียม ของดักปลาไหลมาแหละครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วเอามองสองเส้นหามาได้เนาะน้องนายเนาะ
ครับ
เออ กินข้าวปลา เดี๋ยวปลาตัวเดียวจริงครับ แต่ว่าแม่อลังการนะไม่ดูอะ ปลาตัวเดียวมองสองเส้นหาดูนะครับ แต่ว่าไม่ดูอะ ไม่ไผ่นี่นะครับเศษมันไปปลายมันตัด ลูกชายหิว นี่ครับเขาปลาเขาอะไรมาก็กันนี่นะครับง่ายๆครับ ถ้าเองมีมีดมีอะไรก็ต้องเตรียมมีดมาแหละครับเองก็ นี่ครับไม้ย่างอย่างดีเลยครับมาหาข้างหน้า ในกรณีที่ว่าดินแข็งเนี่ยดินแข็งครับนี่กดให้ก็ไม่เข้า เอาหินมาสองก้อนนะครับหินเอามาทำกันนี่ นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยนี่ครับนี่วิธีการนะครับ ถ้ากรณีแข็งๆครับเอาหินมาอันนี้ไม่ได้สอนนะอันนี้คือว่าแชร์ ความรู้กันเฉยๆครับไม่ได้ว่าสอนใครนะครับเนี่ย ปลาได้ปลาตัวเดียวไอ้ยัง ไอ้ อลังการงานสร้าง นี่ครับขุดมาได้ นี่ครับพ่อพี่น้อง ตัวอะไรเนี่ย มีใครรู้ไหมครับ จิบโปมนะครับนี่จิบโปม จิบโปมปลา มกกินเลย ไฟต้องคู่ด้วยครับพ่อพี่น้องจะย่างจะอะไรนะ อาศัยมามาพักผ่อนนานๆเนาะ
ครับ
อยู่บ้านก็เบื่อ อันนี้ย่างให้ลูกชายกินนะครับ ผมยังไม่กินเขาเลยครับตอนนี้ก็บ่ายโมงครึ่งนะครับตอนนี้ ลูกชายกินแล้วนะนายเนาะ
ครับ
นายกินกับอะไร
กินกับน้ำพริกกับผัก
น้ำ กระพักน้ำพักกันจองนะนายเนาะ
ครับ
จิปูมันยังอร่อยเลยครับยังมันเนี่ย ว่าถ้าได้หลาย ไปครัว คือสดิ้งคือจิงหรีดนี่ยังอร่อยเลย แต่ว่าอร่อยกว่าเนี่ยมันธรรมชาตินะครับพ่อแม่พี่น้องมันไม่ได้เลี้ยงจิโปม นี่ถ้ายังอยากให้ต่ำนี่ก็ขยับนี่ครับเนี่ย ขยับก่อนหนามานะครับ นี่ครับขยับก่อนหนามาก่อนหลังก็ทับไปคือเก่านะครับ ถ้ายายมันต่ำๆถ้าในกรณีไฟเบาๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับถ้าใคร ดูก็ น่าจะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่ บ้านนอกคอกนาเองนะครับพ่อแม่พี่น้องก็แค่นี้นะครับชีวิตบ้านนอกคอกนาก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เพราะว่ามีความสุขดีนะครับ แบบนี้นะใช่แบบนี้นะครับไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องไป แข่งขันให้ใครครับก็ทำแต่งานเจ้าของแล้วก็ว่างๆก็มาหาอยู่หากินมาฝึกลูกได้อะไรเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ชิปผม ของแสบบานเองครับชิปผม มันตุ้ยเลย มามาดูเขาผมเลยเขาเที่ยว ครับกำลังกินเลยลูกชายหิวปลาเลยย่างปลาเขากินครับ กล่องนี้ออกมาที่อะไรก็ นี่ครับ ก็นี่เข้าปลาอย่างนี้ครับไม่มีอะไรครับนี่น้ำพริกถ้วยเดียวครับ คือมาออกปลาออกแล้วครับเข้าให้ห่อน้ำพริกก็เกลือมาครับ กลับมาหาข้างหน้า อันนี้ก็พักกันจองนะครับที่ลูกชายกินน้ำพริกคือกัน นู่นกับพักกันจอง นายสองลูกพักกันจองไหน นู่นนะครับนู่นครับเห็นไหมครับอยู่คลองเก็บเอาคลองสดๆเลย นี่ลูกชายกินแล้วครับผมกินอันนี้เดียวเลยครับกำลังจะกินต่อ อร่อยครับอร่อยแบบ บ้านๆ สุดยอดครับบรรยากาศครับแต่ว่ามันเชิงร้อนอบอ้าวนะครับ อบอ้าววะเนี่ย โอเคครับ กับสโลแกนผมครับคนขยันครับไม่มีมนุษย์ตาย ถ้าอยากสบายก็เสือกระปีกับหมอนนะครับ ถ้าชอบก็ถูกใจถ้าใช่ก็ติดตามไปได้ครับ สู้ปากพนักโทนาครับอย่าเจ็บไปจนสวัสดีครับ